ฮัลโหลนี่กลับมาอยู่กับติ๊กนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดบ้านให้ดูกัน ซึ่งหลายคนน่ะคอมเมนต์มาเยอะมากเลยว่าแบบเฮ้ยอยากจะให้ถ่ายบรรยากาศในบ้านให้ดู แล้วก็ถ่ายดูว่าของแต่ละชิ้นน่ะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ได้มาจากไหน วันนี้ติ๊กจะมาจัดเต็มให้เลยนะสำหรับมุมนี้เริ่มต้นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นมุมแรกที่ติ๊กเริ่มแต่งบ้านนั่นเองก็จะเป็นมุมนั่งดูทีวีนั่งชิลๆก็คือจะเป็นมุมนี้เลย และของแต่ละชิ้นได้มาจากไหนได้มายังไงเดี๋ยววันนี้ติ๊กจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ โอเคพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ของชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะกลางตัวนี้เลยน้องน่ารักมากๆนะคะ เป็นดีไซน์ที่แบบว่า หาไม่ค่อยได้ง่ายๆนะ เพราะว่ากว่าติ๊กจะได้ตัวนี้มาก็ค่อนข้างยากเย็นเหมือนกันเนาะ ตัวนี้น้องมาจากที่จีนนะคะ แล้วก็สามารถแบบมีลิ้นชักได้ด้วย แล้วก็สามารถมีไฟในตัวได้ด้วยนะคะ ตัวนี้หลายคนถามหาพิกัดตัวนี้เยอะมากเลยนะ เออ แล้วน้องก็คือแบบหายากด้วย ส่วนใหญ่ก็จะมีขายที่แบบเป็นบางๆ หรือว่างานดีไซน์ที่มันไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะ แนะนำใครที่อยากจะได้ตัวนี้นะ ดูให้ดี ดูรีวิวให้ดีก่อนที่จะสั่งซื้อนะจ๊ะ ของที่วางอยู่บนโต๊ะก็จะมีตัวกล่องทิชชู่ตัวนี้ก็จะเป็นงานเซรามิกนะทุกคน ซึ่งมันหนักมากๆ แต่ว่าน้องให้ความแบบน่ารักอะสวยงามดูแบบว่าโค้งมนมันจะช่วยให้บ้านดู soft ดูน่ารักขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็ของที่อยู่บนถาดก็จะมีตัวนี้เลยตัวเทียนหอม เอาไว้เพิ่มความหอมสดชื่นอโรมาให้กับบ้านของเรานะ แล้วก็นี่เลยแจกันดอกไม้ช่วยเพิ่มให้บ้านดูแบบสวยงามน่ารักมากขึ้นนั่นเองนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากแนะนำเลยก็คือตัวโคมไฟตัวนี้ทุกคนมันสวยงามมากๆนะ เอาวางไว้ตั้งโชว์ก็ได้หรือว่าจะเปิดไฟก็ได้ จะบอกว่ามันว้าวมากๆ เดี๋ยวตีจะเปิดไฟให้ดู นี่นะมันก็จะสามารถเลือกได้หลากหลายสีว่าจะชอบ feel บรรยากาศแบบไหน นี่ก็จะเป็นแสงสีขาวนะ ก็เปลี่ยนสีได้ชอบให้มันเป็น feel ประมาณไหนก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบได้เลยเนี่ย เพิ่มบรรยากาศให้กับห้อง เนี่ยเวลาที่เราเปิดตอนแบบมืดๆมันก็จะทำให้ห้องดูแบบว่ามีมิติมากขึ้น ดูมีไฟวุบวับวุบวับ มาดูมุมตรงนี้นะ น้องมิกกี้อันนี้ก็จะเป็นกระปุกออมสินนะทุกคนสามารถหยอดเหรียญได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถเอาเหรียญออกมาได้จากตรงนี้ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากตั้งโชว์ก็แบบน่ารักใสๆแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวปฏิทินนะ เปลี่ยนวันแล้วก็สลับได้เลยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเดือนเราสามารถหมุนหมุนได้เลย คือน่ารักมากตั้งไว้ที่บ้านอะเป็นพ็อปแต่งบ้านได้เลยนะคะสำหรับตัวปฏิทินกับน้องมิกกี้ไล่ลงมานะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับใส่เครื่องประดับใส่แหวนอะไรต่างๆนานา ตัวนี้ติ๊กได้มาจากจีนนะ หลายคนถามหาพิกัดกันเยอะแยะมากมาย ไม่รู้จะแจกให้ยังไงเลย ก็ไปสั่งซื้อได้ที่จีนนะ เพราะว่าที่ไทยยังไม่ค่อยเห็นขายนะคะ น้องพระอาทิตย์ตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นแจกันแล้วก็ของตกแต่งสำหรับตัวชั้นโชว์นี้ก็จะเป็นสไตล์นอร์ดิกนะ ติ๊กก็สั่งมาจากที่จีนอีกแล้ว เห็นที่ไทยก็เริ่มมีคนเอามาขายแล้วนะ ใครที่สนใจอยากได้ก็สามารถสอบถามพิกัดไปได้เลย อันนี้ก็คือวางไว้แบบน่ารักน่ารัก แล้วก็ใส่ของแบบกระจุกกระจิกแต่งบ้าน อันนี้ก็เป็นหนังสือปลอมที่เอามาตกแต่งบ้านนะคะเออ อันนี้น่ารักมากๆทุกคน มันเป็นแบบว่าหมุดโน้ตใช่ไหม เอาไว้แบบจดนู่นนี่นั่นก็จะเป็นแบบ แต่ชอบลายมันอะลายมันน่ารักมาก ขยับถัดมาอันนี้ก็จะเป็นเครื่องกรองอากาศนะทุกคน สำหรับใครที่กลัวว่าบ้านมีฝุ่นมลภาวะอะไรเงี้ย สามารถเอาเครื่องกรองนี้ไปช่วยได้นะคะ เป็นมิตรต่อสัตว์เลี้ยงด้วย อันนี้คือสัตว์เลี้ยงนะตัวเครื่องกรองเขาก็จะมีไส้กรองด้านในนะ เป็นแบบนี้ นี่ สามารถเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็ทำความสะอาดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกรอบรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบโปสเตอร์ที่แบบซื้อภาพโปสเตอร์มาใบใหญ่แบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็หากรอบมาใส่ ตัวกรอบเนี่ยติ๊กก็ได้มาจากอีเกียนะ เออ ก็จะเป็นกรอบแล้วก็เอาไว้วางตั้งโชว์ พี่มอลลับเปอร์ โอเค ก็วางตั้งโชว์สวยๆงามๆแบบนี้ได้เลย
อันนี้ก็เป็นชั้นเตาผิงนะ สามารถวางของตกแต่งกระจุกกระจิกได้เลย ช่วยทำให้บรรยากาศบ้านดู homey มากขึ้น
มุมตรงนี้ก็จะเป็นแจกันดอกไม้ แล้วก็หนังสือปลอมที่วางตกแต่งบ้านเพื่อให้ความสวยงามมากขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวพ่นอโรมานะทุกคนช่วยเพิ่มบรรยากาศให้ห้องของเราเปิดไว้มันก็จะเพิ่มกลิ่นหอมอโรมา
เพิ่มบรรยากาศให้บ้านดูน่ารักมากขึ้นก็จะเป็นกรอบรูปน้องมิกกี้ช่วยเสริมบรรยากาศให้บ้านดู
ช่วย
soft และก็ดูสนุกสนาน ชั้นวางของตัวนี้ก็ได้มาจากพี่จีนเหมือนกัน แต่ยังไม่มีของมาวาง ตั้งไว้เก๋ๆก่อนเดี๋ยวค่อยหาของมาเติม โคมไฟตัวนี้คนถามมาเยอะมากๆ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เปิดนะ เปิดมาดูสภาพดิตาแทบแตก คือด้วยความที่น้องไฟแรงมากๆอ่ะ เราก็เลยเอาตั้งไว้เฉยๆ ไม่ค่อยได้เปิดใช้งานเท่าแค่ตั้งก็สวยแล้วนึกออกปะตัวทีวีที่บ้านมินิมอลต้องมีรุ่นนี้เลย
แค่ไหร่
ด้วยความที่คอนเซปต์ของรุ่นเนี้ยเขาให้ feel กรอบรูป คือไม่ต้องเปิดทีวีตั้งไว้เฉยๆก็เป็นของตกแต่งบ้านแล้ว
รูป
น้อง slim มากๆเลยเก็บทรงเก็บสายไว้ให้อย่างเรียบร้อย มาพร้อมกับขาตั้งที่เข้ากันสุดๆ feel มันแบบกรอบรูปชัๆ ขยับลงมาข้างล่างก็จะเป็นผมขนกระต่ายเทียม ให้ความนุ่มละมุนสุดเลยสำหรับตัวนี้
ด้วยความที่ขนเขายาวเลยนุ่มสบายชอบมานอนเล่นตรงนี้เป็นประจำเลย
มุมดูทีวีไปแล้วขยับมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวโซฟาที่อยากจะแนะนำ
ตัวนี้
เป็น sofa bed นะสามารถปรับนอนได้ในตัวพนักพิงสามารถปรับได้ถึงสามระดับ จะมีลิ้นชักดึงออกมาก็สามารถปรับเป็นที่นอนได้เลย ถือว่าสะดวกสบายนะสำหรับบ้านใครที่ไม่ได้มีพื้นที่เยอะก็สามารถเอาตรงนี้เป็นที่นอนได้เหมือนกัน หรือจะเอาไว้ปรับนอนดูทีวีก็ชิลดีเหมือนกัน และแน่นอนว่าบ้านฉันโซฟาก็ต้องคุมโทนนะจ๊ะ สีน้องที่ได้มามันก็เหมาะกับบ้านเราพอดีด้วย โซนแรกก็จะประมาณนี้ใครอยากได้พิกัดอันไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ลืมกดไลค์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะโซนต่อไปอยากดูมุมไหนคอมเมนต์มา
อย่า นะ